สวัสดีฮะ วันนี้ก็จะมาพา เที่ยวบ้านนะฮะ เที่ยวบ้านของผมเองนะฮะ โอเคฮะแป๊บนึงครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ โอเคฮะ นี่บ้านผมนะ ก็มี สวน ห้องนอนนะ ห้องนอนพ่อแม่นะ ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ ห้องรับแขกนะ ไปดูห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นก็ไม่มีอะไรนะ เอาไว้นั่งเล่น ห้องรับแขกก็ไม่มีอะไรนะ ให้แขกอยู่เฉยๆนะ เอาเน็ตไม่มีอะ ช่างมันนะ ไปดูสวนฮะ มีต้นไม้นะ รอแป๊บนึงนะ คอมช้าเปิดทั้งวัน เร็วๆดิเฮ้ย นี่ฮะ ไม่ใช่ นี่ฮะ ต้นไม้นะ เอาค้างเลย ทีนี้ โอเค ไปดูห้องนอนผมนะ มีทีวีนะ นี่ฮะ ทีวี กระเป๋านักเรียนนะ ตู้เสื้อผ้านะผม นี่ เตียงนะ ไม่ค่อยจะหรูเนี่ย โต๊ะนะ โต๊ะเอาไว้วางโน้ตบุ๊กนะ อันนี้โต๊ะทำการบ้านนะ โน้ตบุ๊กนะ โน้ตบุ๊กไม่แรงนะ พัดลมนะครับ หนังสือการ์ตูนนะ หูฟังนะ โอเคครับ หมดแล้วครับ ไปดูที่ ห้องพ่อแม่มั้งครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ เตียง ตู้โต๊ะเครื่องแป้งนะ ของแม่นะ นี่ของแม่ ทีวีซูมทำไมเนี่ย แอร์นะ อันนี้แอร์ หมดแล้วครับ ไปดูห้องน้ำนะ มีเป็ดนะ เป็ด มีฝักบัวนะ นี่ฝักบัว มีสบู่เหลวนะ อาบน้ำนะ ไม่ค่อยจะหรูนะ โอเคครับ หมดแล้ว จบการรีวิวบ้านแค่นี้ครับ บ๊ายบาย